มาก ภารกิจลับสำคัญ
ภารกิจลับสำคัญ
เท่าที่รู้กันว่าเมืองที่เราอาศัยอยู่แห่งนี้ เป็นเมืองที่ถูกควบคุมพลังงานทั้งหมดโดยแคปซูลเพียงอันเดียวและจนวันหนึ่ง แคปซูลที่สำคัญนั้น ก็ได้ถูกพวกคาซ่าขโมยไป หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งน้ำประปาทั่วทั้งเมืองก็หยุดไหล ไฟฟ้าหยุดจ่าย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างที่ใช้ไฟต้องดับสนิท ยกเว้นมือถือที่ชาร์จแบตไว้แล้ว
เพราะงั้นเราถึง
ต้องวิ่งปั่นไฟกันน่ะเอ้ยโถ่
หรือว่านี่คือภารกิจลับ
แล้วทำไมไม่ทำแคปซูลใหม่ล่ะ
ก็เอาไปติดตั้งซิอีนี่เร็วเข้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรื่องนั้นคือแคปซูลใหม่นะเราได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จำไว้
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว อย่าหยุดวิ่งสิดับไฟทำไมยังไม่จบ
ครับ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 
และแคปซูลที่ว่านี่เป็นทางเดียวและทางสุดท้ายของพวกเราและอยากจะให้พวกเจ้าเอาแคปซูลไปส่งที่ด็อกเตอร์ จิจียังไงเรา
ขบวนการโดเรมอน
ตอนรถไฟไอน้ำฝ่าสมรภูมิเดือด ทำไมเราต้องมาด้วยรถไฟไอน้ำเก่าปุโรทั่งแบบนี้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลย
ช่วยไม่ได้นี่ก็มีแต่เจ้ารถไฟนี่แหละที่มันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าน่ะ
เชอะแต่เครื่องเก่าแบบนี้เราจะไปได้ทันเหรอ ฮะ เอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยทำอะไรของนายอะฮะ เอ้ย โอ้ เฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ยจะเอายังไงของแกฮะ แกยังมาทำหน้ากวนโอ้ยอีกอะเอ้ยจะเอาไง
ไม่เอานะคุณกิโดะใจเย็นๆใจเย็นๆ
แกปล่อยนะวังโดราปล่อยสิปล่อยฉันสิ
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาทะเลาะกันนะ
อันนี้เราจะมีภารกิจต้องทำอีกมากมายนะอินนี่จำไว้
แคปซูลนี่มันค่อนข้างเปราะบาง หากใช้ time machine หรือว่าประตูสารพัดนึกจะทำให้เครื่องรวนเสียได้ แต่ยังไงต้องส่งภายใน2 ชั่วโมง ดังนั้นต้องรีบส่งให้ทันเวลาที่กำหนดเอาไว้นะทุกคน
ครับ
และที่สำคัญ คือโรบิเป็นหลานชายที่น่ารักของฉันเองโรบิเจ้าจงเดินทางไปกับแก๊งโดเรมอนครั้งนี้ด้วยนะหลานเอ้ยจำไว้
ครับ
นี่คือ เครื่องรางแต่ไม่ใช่จตุคามนะ เอาไป
เวลาที่เหลือคือ1 ชั่วโมง 36 นาทีเองนะ เข้าใจมะ
แก รู้แล้วน่าโถ่ <laughs> นี่มันยังมีแคปซูลเหลืออีกหนึ่งหรือไง แต่ว่าการที่จะพาไปยัง center ควบคุมมันคงไม่ง่ายนักหรอกนะ เพราะว่ามีพวกข้าที่จะเป็นเจ้าโลกคอยขัดขวางยังไงล่ะ <laughs> หากได้ครองแคปซูลแล้วเท่ากับพลังงานทั้งหมดเป็นของข้าและโลกก็จะเป็นของข้า <laughs> ไม่ต้องข้าคนเดียว
อ๋อได้ครับ
เรารีบไปดีกว่ามัวแต่หัวเราะ <laughs> ย่า
จ้าจ้า
ก็แล้วทำไมพวกเราต้องมาตักถ่านหินแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจเลย
ก็ไอ้นี่ไม่มีถ่านหินรถมันจะไปไม่มีแรงได้อย่างไร
โอ้ย
จะ
ว่าแต่รถไฟเราจะไปถึง power center ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยพวกเรา
Power Center เคยเป็นสถานีสุดท้ายของรถนี้ ซึ่งรถไฟขบวนนี้ก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วเหมือนกันแต่เราไม่มีทางอื่นอีกแล้วนี่นะว่าแต่นายหากมีเวลาว่างมากนักก็หาช่วยเพื่อนเขามั่งสิ
นี่เจ้าหนูฟังนะหยุดทำนิสัยหยิ่งจองหองสักทีได้มะ เจ้าเด็กนี่มันน่านักโถย
นี่เนี่ย
เจ็บเจ็บโอ้ยเหยียบอีกแล้ว
เรียกเราว่าเจ้าหนูนะโอ้โหเราไปตั้งหากละจำเอาไว้
เหยียบ
ตายละตายละของหยิบสักนิดละกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละอึบเอ้ยเอ้ยอึบนี่แน่ เฮ้ยทางเบี่ยงอย่าเสี่ยงเดิน เจอทางเบี่ยงแล้ว
ครับ
โอ้ย
นี่คนอะไร นี่แขกไม่เข้าใจ
ฮะทำไมจู่ๆถึงเงียบแบบนี้ล่ะ
อะไรกันน่ะ เอ๊ะ ไม่นะเอ้ยฉันกลัวความสูงอ่ะ
โอ้ย อย่าเบียดอย่าเบียดเดี๋ยวตกกันยายอีฉันกลัวน้ำ
อ้าว
ว้ายฉันกลัวกลัวยิ่งกลัวยิ่งตกว้า กลัวน้ำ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  ใครใครดึงไว้โอ้ยนี่กลัวกลัวน้ำกลัวน้ำเค้กกลัวน้ำว้า กลัวน้ำกลัวน้ำยังกลัวไม่เลิกอีนี่แขกกลัวน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแขกด้วย อาจารย์ อะไรกันนี่
ยอดมากเลยเก่งสุดๆเลยฮะคุณลุงโดราซันเซ
โอ้ อันนี้เป็นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอันนี้ไม่เข้าใจทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะนาย
นี่ละเป็นพลังตอนที่เรากลัวน้ำยังไงล่ะครั้งนี้ก็เพราะกลัวน้ำนั่นเอง
แต่ว่าเราก็ช้าไปมากเลยนะเราเหลือเวลา 49 นาที 18 วินาที
อยากรู้นะว่าใครสับรางรถไฟของเราอะ
ต้องเป็นพวกคาซ่าแน่ๆเลย
ฮะ
ฮะ
จริงหรือเปล่า
คราวนี้ล่ะเราต้องเอาแคปซูลนั้นมาให้จงได้ เตรียมตัวกลิ้งหินลงไปทับมันเลย
ไอ้อะ
แล้ว
กลิ้งหินไอ้อะ
กลิ้งไป
อ๊บอุ้ย
เร็วเข้ามันกำลังมาแล้ว
ได้เลยผมจะจัดการเองเฮ้ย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  ชุดเลย เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหตายละตายละไม่พ้นนี่นะ
โอ้
เฮ้ยเร็วเข้าตื่นเร็วรีบตื่นเร็วเข้าสิเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าตื่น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 สิตื่นสิ
ย ไม่รอดแน่แก มาเลยมา ผ่านไปเลย
ว้ายมาอีกแล้ว
คราวนี้ให้ฉันจัดการเองปืนคู่กายพร้อมยิงยิงได้
อ๋อ
อันตราย
เฮ้ยเฮ้ย
หลบแล้ว
อ๋อ
เป็นไงบ้างโรบิ นี่ผู้หญิงเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิผู้หญิงอะขับรถไฟไม่ได้หรือยังไงกันฮะ
เอ้ยยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
แบบผู้หญิงครับเฮ้ย
ไหนส่งมือมาสิ อ๋อ
เป็นไงบ้าง โรกุ
รถจักรไอ้น้ำคันนี้ชื่อว่าโรกุเหรอ
ใช่คุณปู่มักจะพูดเสมอว่า ถึงมันจะเก่าแล้วแต่ถ้าหากว่าเราสามารถดูแลมันให้ดีๆเขาก็จะวิ่งให้เรา
อ๋อเพราะอย่างนี้โรบิก็เลยดูแลโรกุอย่างดีที่สุดสินะ คือว่าผม ต้องขอโทษที่พูดว่าเก่าปุโรทั่งนั่นน่ะต้องขอโทษด้วยจริงๆ
เออไงจริงด้วยสิหากว่าว่าโรกุอีกนะฉันจะเหยียบเท้าให้บวมไปเลย
เฮ้ยเสียงอูอะไรกันเนี่ย
อาการกำเริบอาการกำเริบ
ไอ้นี่อะไร เร็วเข้าเร็วจ้า
จ้า จ้า จ้า
ไม่ได้การแล้วต้องเร็วกว่านี้
จ้า หัวหน้ารอด้วย
ไม่รอแล้ว เหาะไปเลย
ทำตามหัวหน้า เฮ้ยหัวหน้าทำได้เราก็ทำได้ นี่
ฮะ
เดี๋ยวผมจะสู้กับมันเอง
เจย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 ว่า
ฟู
เออ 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 โอ้ หนัก เฮ้ยอย่า อย่าเฮ้ย เดี๋ยว อันแน่นรานิเกียวยังไม่ยอมตื่นอีกหรือยังไงนี่ เฮ้ย ย้อย
ปัง ปัง
เฮ้ยหลบทัน
ปัง
หลบทัน
สำเร็จฮะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย <laughs> แกจงหยุดอยู่แค่นั้น ขี้โกงกันชัดๆเลยแน่จริงแกปล่อยโรบิก่อนสิ ใครทำแบบนั้นก็โง่แล้วใช่ไหม
มาแล้วต้องเก็บแคปซูลก่อนฮะโอ้ยเอาไม่ออกอ่ะ
<laughs> พอดีพอดีเลย หากว่าอยากได้โรบิคืนแล้วก็แกต้องเอาแคปซูลมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมฮะ
ฮะ
เอานี่ ทีนี้ก็ส่งโรบิมา
ไม่ได้นะคิโตะ
ก็เธอสำคัญกว่าแคปซูลนั่นเป็นไหนๆเลยนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้โลกใบนี้ก็ตกเป็นของข้าคนเดียวคนเดียว
นี่นะ
เอ้ยเจอเหยียบเท้า เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
เอาเถอะ
มานี่ ปลอดภัยนะโรบิ แล้วก็นี่ คือมันตกเมื่อกี้นี้เก็บไว้ให้
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจิ๊บจอย <laughs> แต่ว่า
ได้ออกได้แล้ว โอ้ยเจ็บจัง ฮะ แย่แล้วเราไม่มีเวลาแล้ว
ฉันช่วย
เฮ้ย
สู้นะจ๊ะ โรกุ สู้เขานะ
ทำได้ไม่เลวเลยนี่ แต่เดี๋ยวแกจะตายกันทั้งคันรถแล้ว จะคว่ำให้หมดเลย โรบิเดี๋ยวขับพุ่งเข้าไปเลยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
โลกใบนี้มันต้องเป็นของข้าคนเดียวคนเดียวฮะ
ฮะ
ฮะ
อืม
อีนี่ขบวนการเจ็ดโดเรมอน
ขบวนการ เจ็ดโดเรมอน สู้
ตาย
โอ้ย พวกแก ฝากไว้ก่อนเถอะนะ จำเอาไว้
กำลังรออยู่เลย
นี่ครับอยู่นี่ครับเอาไปเลย
โอ้เร็ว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 
อ้าว
อ้าว
ฮะ
รีบเข้ารีบเข้าเลยนะโอ้ปลอดภัยทุกประการเลยโอ้ดีจังเลย มามามาโอ้ยสุดยอดเลยนะแบบนี้ เดี๋ยวนี่ ใส่เข้าไป หมุนควงแล้วมีแสง เห็นไหม
โอ้อะไรกันเนี่ย
นี่อะไรกัน
โอ้นี่มัน
ไม่เข้าใจ
อะไรกันเนี่ยโอ้
อะไรอะ
โอ้
3 2 1ขอบคุณทุกคน ฮะ
เฮ้ย
อะไร
เออ
อ๋อโดเรมอนโรบิ ขอบใจมากจริงๆฉันรอลุ้นจนนั่งแทบไม่ติดเลย
เฮ้ยอาจารย์โคโจ นี่มาอะไรกันครับไม่เข้าใจเลย
แคปซูลตัวนั้นก็คือดามี่ กล่าวก็คือเป็นของปลอมยังไงล่ะ แต่ก็ทำให้ทุกคนเอามันมาได้อย่างปลอดภัย
อะไรกันเนี่ย
มีอะไรกันไม่เข้าใจ
โอ้เล่นแบบนี้ก็แย่สิฮะ
ขอโทษทีโทษทีโทษทีอีกอย่างก็คือแคปซูลอาจถูกเอาไปพวกเจ้าอาจจะดูแลไม่ได้แต่สำหรับโรบิฉันเชื่อว่าพวกเจ้าต้องดูแลได้แน่นอน
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยอ่ะเออ
ขอบใจมากนะคิโตะ
โอ้ย มีหอมด้วยนี่อิจฉาจัง
ขอบคุณนะคะ
แขกอยากหอมมาก
โดเรมอนทุกคน
天気予報はいい線だったけどさ、てるてる坊主明日は晴れるかな。誰にも内緒。さが出発だ僕らの冒険。ねえ君がサンドイッチだから僕はおにぎりにするけど、中身は梅干し。さてさて、ブルースカイ連れてくよ僕だけの秘密基地へと。さようこそ君こそ最後の友達。